สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่องของการสร้างสื่อ ให้กับเด็กๆนะคะ จะเป็นการ สร้างสีนะคะ ให้เรียกสี เช่น อันดับแรกนะคะ สร้างสไลด์ใหม่ขึ้นมา ขอเปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้เห็นชิ้นงานได้ชัดขึ้น จากนั้นก็ แทรก คือเราจะทำเป็นสี นะคะ ทำเป็นสี อ่า เป็นสีอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำสีดำพอดี ขอเป็นพื้นหลังสีฟ้าแล้วกันนะคะ อ่ะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ แล้ว รูปสี่เหลี่ยมที่เราวาดมาให้มีขนาดเท่ากัน นะคะ สมมติกำหนดเป็นประมาณสักห้าเซนเท่ากันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้แล้วแต่ใครจะ create ออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเล็กไปก็เพิ่มได้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นสร้างเอฟเฟกต์รูปร่างค่ะ ให้มีความยกนูนเพิ่มมากขึ้น นะคะ ใส่สี อ่า พอดีจะเอาสีดำพอดีนะคะ นี่ก็ได้ ยกนูนนะคะ จากนั้นทำการ Copy นะคะ แล้วก็วางเอามาสามชิ้นนะคะ อ่า เราจะทำเป็นลูกเต๋าก็ ใช้เอฟเฟกต์รูปร่างสามมิติใช่ไหมคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม นะคะ สร้างให้เด็กๆดู ค่ะ เป็นด้านนี้ นะคะ อ่า จากนั้นทำการจัดกลุ่มนะคะ กดชิปค้างไว้ค่ะ เลือกวัตถุทั้งหมด คลิกเมาส์ขวาจัดกลุ่มนะคะ อ่า คราวนี้ถ้าเรานำเสนอแล้วต้องการให้ ลูกเต๋ามันหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจะใส่เทคนิคอะไร ภาพเพิ่ม ปั่นนะคะ ปั่น กับก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ปั่นตลอดเวลา นะคะ สิ้นสุดตกลง ก็จะปั่นอย่างนี้ตลอดเวลา อ่า พอ พอลูกเต๋าปั่นแล้ว เราคลิกเมาส์ที่ลูกเต๋าก็จะมีข้อความออกมานะคะ เป็นข้อความ เป็นชื่อของสีนะคะ อ่า ประมาณนี้ ค่ะ คลิกขวาแก้ไขข้อความ พิมพ์ว่าสี ดำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ black B L A C K นะคะ ตัวหนาเงา อ่ะ นะคะ อันนี้หมุนตลอดเวลา ตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้เทคนิคก็คือ เอาเป็น ซูมออกมา อ่า ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ อันนี้หมุนตลอดเวลาใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ใช้ trigger trigger อะไร trigger สี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ อ่า แป๊บหนึ่ง เอา trigger ภาพที่ได้หมุนตลอดเวลานะคะ
แก้ไขเวลาในช่วงนี้
น่ะ เราใช้ตัวนี้นะคะ trigger trigger อันนี้กับก่อนหน้านี้เหมือนกัน เอาไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราใช้เทคนิคอะไรคะ ย่อขยาย อ่า trigger กลุ่มก็คือลูกเต๋านี้ชื่อกลุ่มสี่นะคะ ชื่อว่ากลุ่มสี่ อ่า ลองดูค่ะ ก็จะไม่มีนะคะ ลูกเต๋า ลูกเต๋าก็หมุนอยู่อย่างนี้ เมื่อเราคลิกลูกเต๋าปุ๊บ ก็จะมี ข้อความ นะคะ คราวนี้ถ้าเราคลิกลูกเต๋าอีกทีจะให้สีตรงนี้หายไปนะคะ ก็ต้องเพิ่ม เพิ่มเคลื่อนไหวนะคะ แบบย่อขยาย อ่า เมื่อ trigger กลุ่มสี่นะคะ อ่า ลองดูผลนะคะ สีดำ คลิกตัวนี้ก็จะหายไปนะคะ อ่า จากนั้นเราจะมีเสียงเข้าด้วย เราจะทำยังไง เสียงนะคะ แทรกเสียง บันทึกเสียงเข้าไปนะคะ อ่า B L E นะคะ บันทึกเสียงนะคะ black สีดำ เรียบร้อยนะคะ อยู่ตรงนี้ เราก็ซ่อนการนำเสนอนะคะ ไม่โชว์รูปลำโพง จากนั้นตัวนี้นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เลื่อนขึ้นไป อยู่ระหว่าง คือเมื่อแสดงออกมาปุ๊บ ก็จะมีเสียง โชว์ขึ้นมา แล้วก็มีเสียงใช้คำว่าเริ่มหลังจากก่อนหน้านี้นะคะ หลังจาก คราวนี้เราก็นำเสนอนะคะ คลิก แล้วก็จะมีเสียงขึ้นมานะคะ black สีดำนะคะ ตามนี้ ถ้ากดปุ๊บก็จะหายไปนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่ใช้กันนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ